หัวข้อ มหัศจรรย์แห่งน้ำกับพลังออร่า ซึ่งเป็นงานวิจัยชิ้นเอกของโลกอีกชิ้นหนึ่ง ถือว่าชิ้นเอกนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ทำในเรื่องนี้ ในประเทศไทยเรากำลังแปลเป็น ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผมจำเป็นที่จะต้องแนะนำ ให้หมดเท่าที่มีในหนังสือ จากท่านวิทยากรนะครับ ท่านที่เป็นวิทยากรท่าน วิทยากรหลักท่านจบปริญญาเอกทางด้านการแพทย์ ที่มหาวิทยาลัยดุกสหรัฐอเมริกา ท่านจบแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตมหาวิทยาลัยมหิดล วุฒิบัตรอาชีวนามัยและความปลอดภัยจากออสเตรเลีย ตำแหน่งในปัจจุบันท่านเป็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานมูลนิธิสุขภาพเรียกว่า Health Foundation เป็นประธานสถาบันสุขภาพนานาชาติ International Health Institute เป็นอาจารย์พิเศษนักศึกษาแพทย์ปริญญาโทเวชศาสตร์ อายุรวัฒน์และวิทยาศาสตร์อายุรวัฒน์ Anti-Aging Medicine Anti-Aging Science ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ท่านเป็นอาจารย์พิเศษคณะแพทย์แผนตะวันออกของมหาวิทยาลัยรังสิตระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ท่านมีประสบการณ์ ในการเป็นอดีตกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติหรือว่ากปอ.ท่านเป็นอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญขององค์การอนามัยโลก อดีตประธานคณะทำงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และการพลังงานของสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อดีตประธานสถาบันความปลอดภัยอาชีวนามัย สิ่งแวดล้อมและการประหยัดพลังงานแห่งเอเชีย อดีตที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และ คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภา อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎร อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสตรีเยาวชนและผู้สูงอายุสภาผู้แทนราษฎร อดีตผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัว เป็นผู้ริเริ่มและผลักดันให้มีพระราชบัญญัติคุ้มครอง ผู้ประสบภัยรถยนต์ พระราชบัญญัติหมวกนิรภัยและพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยจากการทำงานและ สาธารณภัยอื่นๆหลายฉบับ ปีพุทธศักราช 2318 ได้รับ 2518 ได้รับคัดเลือกจากองค์กร Biography Fame International นำชีวประวัติลงในหนังสือชีวประวัติสำคัญของนานาชาติ ปีพุทธศักราช 2541 ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ทำประโยชน์ให้แก่มนุษยชาติ1 ใน 30,000 คนทั่วโลกโดยองค์กร มาควิสนำชีวประวัติตีพิมพ์ในหนังสือ Who is Who in the World ใครเป็นใครในโลก ขอที่ประชุมช่วยกรุณาให้เกียรติยืนขึ้นต้อนรับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ดร.วิจิตร บุญยโหตระครับ ท่านเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายวิจัย ของบริษัท Fusion Excel International Thailand Country Licensee ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะฮะ
แล้วก็ขอโอกาสนี้จะแนะนำผู้ช่วยท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่ง นะครับ ผู้ช่วยของท่านอาจารย์นั้นเป็น เภสัชกรจบปริญญาตรีเภสัชศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาโทเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์พิเศษคณะเภสัชจุฬา มหิดลและก็เชียงใหม่ ที่ปรึกษาโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา เป็นอุปนายกสมาคมสปาและนวดแผนไทยกระทรวงสาธารณสุข ที่ปรึกษากรรมการผู้ร่วมก่อตั้งโรงพยาบาลแพทย์ทางเลือกตำรวจ ที่ปรึกษาและอาจารย์ประจำศูนย์การเรียนรู้เสริมสร้างศักยภาพและภูมิปัญญาผู้สูงวัยปทุมธานีกระทรวงพัฒนาการสังคมและสวัสดิการ ประธานที่ปรึกษาบริษัทรักผิวประเทศไทย ที่ปรึกษาและ Medical Consultant ของบริษัท Great Honor International จำกัด Fusion Excel Thailand Country Licensee เป็นวิทยากรรับเชิญจากโรตารี่และโรงพยาบาลตำรวจจุฬา เป็นภริยาอดีตผู้ช่วยทูตทหาร Defense Army Attack ประจำกัวลาลัมเปอร์และเสรีบันดารัวประเทศมาเลเซียบรูไน เป็นอดีตหัวหน้าเภสัชสนเทศ IT Drug Information Center โรงพยาบาลตำรวจ เป็นอดีตหัวหน้า R&D โรงพยาบาลตำรวจอบรมดูงานบริษัทมาทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขอปรบมือต้อนรับ พันตำรวจเอกเภสัชกรหญิงวิภาศรีพิพัฒน์ภูมินักวิจัยด้วยนะครับ โจ้นายยืนขึ้นปรบมือต้อนรับท่านอาจารย์ด้วยนะครับ ครับ ขอมอบเวลาให้กับท่านอาจารย์เลยครับ เชิญนั่งครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมพูด ตามหลังอาจารย์ธินวัฒน์ก็รู้สึกจะหนักใจหน่อยเพราะว่า <laughs> ไม่เคยจะมีลูกเล่นนะครับไปเป็นนักวิชาการ <coughs> ผมจะได้ พูดถึงเรื่อง ที่งานวิจัยของผมนะฮะคือการใช้ เหรียญ <coughs> แฟนตัม สำหรับ เพิ่มพลังน้ำนะครับ <coughs> ให้น้ำเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษ ที่จะเพิ่ม ประสิทธิภาพของการทำงานของเซลล์ในร่างกาย แล้วทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรคสูงนะฮะ ก็เป็นงานวิจัยซึ่งเราทำ ต่อเนื่องจากงานวิจัยเรื่องน้ำ ของ ผู้เชี่ยวชาญของศาสตราจารย์ของญี่ปุ่นชื่อดร.อิโมโตะนะฮะ ซึ่งได้มาบรรยายที่ เมืองไทยแล้วเราก็ได้ ขออนุญาตท่าน ทำวิจัยต่อเนื่อง ต่อยอดของท่าน ก็จะมาบรรยายให้เห็นว่าการใช้เหรียญแฟนตัม ที่เรามีอยู่เนี่ย <coughs> จะได้ประโยชน์สูงสุดได้อย่างไรและปลอดภัยกับสุขปลอดภัยกับ ร่างกายของเราด้วยนะครับ ต่อเรื่อยใช่ไหม กดตัวนี้ โอเคครับ ในร่างกายของเราเนี่ย มีเซลล์อยู่ประมาณ 75,000 ล้านตัวนะฮะ เซลล์ของเราเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับแบตเตอรี่น้ำ แบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นขนาดจิ๋วนะฮะ ร่างกายเราที่จะมี ประสิทธิภาพดีก็ต่อเมื่อ แบตเตอรี่เนี่ย มีไฟฟ้าเต็มนะฮะมีไฟเต็มเหมือนกับรถยนต์นะครับ ถ้า จะให้ เครื่องยนต์วิ่งดีมีประสิทธิภาพก็ต้องแบตเตอรี่ เต็มนะและมีน้ำที่มีคุณภาพด้วย ถ้าน้ำบกพร่อง ไม่เต็มหรือน้ำคุณภาพไม่ดี การชาร์จไฟก็จะทำได้บกพร่อง เครื่องยนต์ก็จะขัดข้องนะครับ สำหรับเซลล์ของเราเนี่ยเรามี ถ้าจะให้แบตเตอรี่เต็มเราวัดได้ประมาณ 70-80 มิลลิโวลต์นะฮะ รถยนต์เนี่ยประมาณ12 โวลต์นะฮะแต่ของเราเนี่ยเล็กนิดเดียว ก็เป็นมิลลิโวลต์นะฮะคือประมาณ 80 มิลลิโวลต์ ร่างกายเราจะ สมบูรณ์นะฮะถ้า เซลล์ของเราเนี่ย มีแบตเตอรี่เต็มนะฮะ ก็เปรียบเสมือนนาฬิกาเนี่ยนะฮะนาฬิกาที่มีเซลล์ แบตเตอรี่ <coughs> ของนาฬิกาข้อมือที่เราผูกเนี่ยนะครับ ถ้า นาฬิกาเซลล์เต็ม แบตเตอรี่เต็มนาฬิกาก็เดินเที่ยง นะถ้าแบตเตอรี่อ่อนนาฬิกาก็เดินช้าถ้าแบตเตอรี่หมดนาฬิกาก็หยุดเดินนะครับ เซลล์ของเราเนี่ยมีน้ำอยู่ประมาณ 70% นะฮะ ถ้าน้ำเนี่ยมีหน้าที่จะทำให้ ปฏิกิริยาเคมีในร่างกายเราซึ่งมีมากกว่า 50,000 ชนิด ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ ปฏิกิริยาเคมีในเซลล์เนี่ย จะทำได้หลายอย่างนะฮะเช่น สร้างฮอร์โมน สร้างน้ำย่อยเอนไซม์ สร้างสื่อประสาทนะฮะ ให้ มา ทำให้ อวัยวะต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ แต่ว่า ปฏิกิริยาเคมีอันนี้ จะทำได้มีประสิทธิภาพก็ต้องมีน้ำเต็ม นะแล้วก็เป็นน้ำที่มีคุณภาพด้วย มีการศึกษา มากมายนะครับในระยะหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่า <coughs> พิสูจน์ได้ว่าคนเราที่ร่างกายเสื่อม เป็นโรคหรือ แก่เร็ว นะฮะเราสรุปฟันธงได้เลยว่าเป็นเพราะขาดน้ำร่างกายขาดน้ำเราจะเห็นนะครับว่า ถ้าเรา ติดต่อกับ ผู้ใหญ่นะฮะเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่า ทางโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ ถ้าคุยกันนะเสียงท่านแหบ เสียงท่าน เบา ก็แสดงว่าขาดน้ำนะร่างกายก็จะ เสื่อมได้เร็ว เซลล์สมองเรามีน้ำอยู่ 90% นะฮะ แล้วมีในสมองเนี่ยเรามีน้ำอยู่ประมาณ 1,000 ซีซี น้ำในสมอง 1 ซีซีเนี่ย จะเก็บข้อมูลได้ถึง 1,000 กิกะไบต์ ที่เราเรียกว่า 1,000 กิกนะฮะ 1,000 กิกะไบต์ เพราะน้ำ 1,000 ซีซีเนี่ย เก็บข้อมูลความจำได้ถึง1 ล้านกิกะไบต์มากทีเดียวนะฮะมากกว่า คอมพิวเตอร์ใดๆที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลกขณะนี้ แต่ว่า จะ ความจำของเราจะ สรุปว่าความจำของเราเนี่ย จะดีหรือไม่ดี ก็อยู่ที่น้ำนะมันไม่ได้อยู่ที่ สาเหตุน้ำเป็นสาเหตุสำคัญ เพราะฉะนั้นคนไหนที่เป็นโรค อัลไซเมอร์ หรือเป็นโรคความจำเสื่อมเนี่ย สาเหตุสำคัญก็คือขาดน้ำ ถ้าเราเติมน้ำให้เต็ม จะเป็นน้ำที่มีพลัง เราก็จะหายจากโรคพวกนี้ได้หรือป้องกันโรคความจำเสื่อมได้ ในเลือดเราเนี่ยมีน้ำถึง 95% นะ เป็นเม็ดเลือดเป็น โปรตีนเพียง 5% เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเราขาดน้ำเนี่ยเลือดก็จะไหลเวียน ลำบากนะ เลือดจะข้น การไหลเวียนไปตาม เส้นเลือดฝอยเนี่ยก็จะไม่ จะไปได้ไม่ได้ลำบากนะครับ ถ้าเรามีน้ำเต็ม และน้ำคุณภาพดี ในเลือดเราก็จะมีความสมดุลที่ทางแพทย์เรียกว่า homeostasis คือ เมื่อมีความสมดุลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ปฏิกิริยาเคมีต่างๆก็จะสมบูรณ์ น้ำย่อยต่างๆก็จะสมบูรณ์ ฮอร์โมนก็จะสมบูรณ์ คนที่มี ความดันสูง ความดันก็จะลดลง เป็นปกติ คนที่มีความดันโลหิตต่ำก็จะเพิ่มขึ้นเป็นปกติ คนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงไขมันในเลือดสูง ก็จะลดลงเป็นปกติ โดยอัตโนมัตินะฮะ เพราะฉะนั้น หัวใจสำคัญก็คือต้องให้มีน้ำ ในเลือดเนี่ย เพียงพอ นะพูดง่ายๆว่าต้องให้เซลล์เราอิ่มน้ำอยู่ตลอดเวลา มีนักวิจัยที่ เรื่องน้ำที่มีชื่อเสียง ในระดับโลกก็คือ ดร.อิโมโตะซึ่งในรูปเนี่ยนะฮะ ท่านได้มาเมืองไทยพร้อมกับภรรยาของท่าน เพื่อจะมาบรรยายเรื่องงานวิจัยเรื่องน้ำของท่าน นะฮะ งานวิจัยของน้ำเรื่องน้ำของท่านเนี่ย มี <coughs> ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกท่าน ไปบรรยายทั่วโลกและเป็นที่ยอมรับนะครับ แต่ว่า งานของท่านเนี่ย หนักไปทางด้าน แก้ไข น้ำ ที่มี pollution นะฮะที่มี มลภาวะ เพื่อจะให้ แก้ไขสิ่งแวดล้อม ของน้ำในโลกนะฮะ นี้เราก็ ท่านก็มาบรรยายที่ เมืองไทยนะฮะ ท่านก็ <coughs> ได้ เน้นหนักเรื่อง การรักษาสิ่งแวดล้อมโดยการใช้พลัง vibration พลังคลื่น vibration energy คือพลัง สั่นสะเทือนซึ่งเกิดจาก สวดมนต์เกิดจากดนตรีเป็นต้นนะฮะ เราก็ทาง บริษัท Fusion Excel ก็ได้ขอให้ท่านทำวิจัยเรื่อง เหรียญพลังงานนะโดยเอาเหรียญเนี่ย มา วางให้ ใต้ขวดน้ำนะฮะ เพื่อจะให้มีพลังงานเนี่ย แผ่รังสีเข้าไปในน้ำ ก็ไปปรับน้ำให้มี คุณภาพ ดีขึ้น ท่านก็มาแสดงให้เรา เห็นว่า งานของท่านเนี่ยมีผล กระทบต่อน้ำ อย่างไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็เป็น ภาพที่ท่านมาบรรยายที่เมืองไทย เราจะเห็นนะครับว่า น้ำเราเนี่ยน้ำ ในขวดหรือน้ำใน ภาชนะต่างๆหรือแม้แต่ในอ่างเก็บน้ำ ในบึง ในแม่น้ำทั้งหลายเนี่ยนะครับ ถ้ามาทำให้เย็นแล้วมันจะเป็นผลึกนะฮะ ผลึกเนี่ยจะสวยงามหรือจะ ไม่สวยงามก็อยู่ที่คุณภาพของน้ำ ภาพทางซ้ายมือทางขวามือของท่านเนี่ยนะครับ เป็นภาพของน้ำในขวด ซึ่ง ยังไม่ได้เพิ่มพลังนะฮะ เมื่อเพิ่มพลัง ท่านเอาเหรียญ แควอนตัมของเราเนี่ยนะฮะ มาวางใต้ขวดน้ำ1 ชั่วโมง ทางภาพทาง ภาพทางซ้ายมือของท่านเนี่ยนะครับก็จะเป็นผลึก เหมือนเพชรเลยครับเป็น ผลึกหกเหลี่ยม มีสีสันสวยงามมาก เหมือนกับผลึกของเพชรนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ ผลึกเละเลยเห็นไหม ไม่เป็นรูปผลึกนะฮะ เป็น กระจายนะฮะ เมื่อหลังจากวาง <coughs> ขวดน้ำลงบนเหรียญ1 ชั่วโมง นะเอาน้ำไปทำให้เย็น15 องศาเราก็จะเห็นผลึกสวยงาม เมื่อเอาคุณสมบัติของน้ำที่ยังไม่ได้เพิ่มพลังมาเปรียบเทียบกับน้ำที่เพิ่มพลังมันจะมีข้อแตกต่างทาง สุขภาพที่ ด้านสุขภาพหลายเรื่องนะฮะ น้ำดื่มทั่วไปนะฮะเป็นเช่น เป็นน้ำที่ขาดพลังงานนะฮะเป็นน้ำที่ไม่มีชีวิต ไม่มีรส ส่วนน้ำที่เพิ่มพลังแล้วเนี่ยนะฮะ จะเป็นน้ำที่มีพลังชีวิตนะฮะ ที่คนชนจีนเรียกชี่คนอินเดียเรียกปราณนะฮะ แล้วน้ำจะมีรสหวานเล็กน้อย ดื่มได้มากนะฮะ ถ้าน้ำก็จะสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากเชื้อโรค เพราะว่าจะมีพลัง รังสีเนี่ยเข้าไปฆ่าเชื้อได้นะฮะ การที่เราดื่มน้ำที่ไม่มีพลังชีวิตเนี่ย นอกจากพลังงานเราไม่ได้พลังแล้วพลังงานจากร่างกายเราก็จะสูญเสียไปด้วยนะฮะ ถูกดูดออกไป ประการที่สองนะครับ น้ำที่ น้ำดื่มโดยทั่วไปที่ยังไม่มีพลังเนี่ยครับ จะ มีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆนะฮะ เราวัดความเป็นกรดความเป็นด่าง เราเรียกว่า pH นะฮะ ระหว่าง4 ถึง 7นะนี่ตามมาตรฐานของอย.นะฮะก็ให้4 ถึง 7นี่น้ำที่เป็นกรดเนี่ย ก็จะไม่มี จะ ไม่เป็นประโยชน์นอกจากไม่เป็นประโยชน์เป็นโทษกับร่างกายเราด้วย เพราะว่าเวลาเรากินอาหารเข้าไปนะครับจะเป็น ไขมันจะเป็นแป้ง จะเป็น โปรตีนก็ตามเนี่ย หลังจากย่อยแล้วเนี่ยมันจะ เลือดเราจะเป็นกรดนะฮะ ฉะนั้น <coughs> เมื่อเลือดเป็นกรดเนี่ยก็จะทำให้ ประสิทธิภาพของการทำงานของ สารปฏิกิริยาเคมีต่างๆที่เราบอกว่ามีตั้ง หลายหมื่นชนิด จะผลิตฮอร์โมนจะผลิต เอนไซม์ จะผลิต สารสื่อประสาทอะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะขาดประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นจะทำให้ ร่างกายเราเสื่อมนะ เมื่อร่างกายเสื่อมก็เป็นโรค ต่างๆที่ทำเช่นโรคมะเร็งเป็นต้นนะฮะ นี่การที่น้ำเติมพลังเราไปเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้มีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆนะฮะ ซึ่งจะเมื่อเรากินอาหารเข้าไป ไอ้น้ำเหล่านี้มันก็จะไป ทำลายฤทธิ์กรดหรือเรียกว่าล้างพิษ ให้หมดไป